สวัสดีครับทุกคน ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ สิบ เรื่องจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของมนุษย์กันครับ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเราถึงทำสิ่งที่ดูแปลกประหลาด หรือทำไมความรู้สึกของเราถึงมักไม่ตรงกับเหตุผลที่เราคิด หลายๆ เรื่องที่เราจะพูดถึงวันนี้อาจทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ นี่มันเกิดขึ้นกับฉันด้วย หรืออาจจะทำให้คุณมองเห็นตัวเองและคนรอบข้างในมุมมองใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกความสนุกจากเรา เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะเข้าไปดูโลกของพฤติกรรมมนุษย์ที่แปลกและน่าสนใจกันเลยครับ ไปดูกันเลย หนึ่ง ปรากฏการณ์ภาพลวงตาความถี่ เคยไหมที่เราเพิ่งได้ยินคำหรือเรื่องราวบางอย่างแล้ว ทันใดนั้นก็เริ่มเห็นหรือได้ยินมันบ่อยๆ สิ่งนี้เรียกว่าภาพลวงตาความถี่ เกิดจากสมองของเราที่พยายามหาสิ่งที่สอดคล้องกับข้อมูลที่เพิ่งได้รับมา สอง จำนวนเพื่อนแท้ที่มนุษย์สามารถมีได้ ทฤษฎีของนักมานุษยวิทยาโรบิน ดันบาร์บอกว่ามนุษย์สามารถรักษาความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและจริงใจได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนในเวลาเดียวกันถึงแม้เราจะมีเพื่อนในโซเชียลมีเดียมากมาย แต่ในความจริงแล้ว เรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดน้อย สาม ยิ้มเมื่อประหม่า หลายคนอาจสังเกตเห็นว่ามนุษย์มักยิ้มเวลารู้สึกประหม่าเหตุผลก็คือสมองของเราพยายามส่งสัญญาณให้เราดูเหมือนเป็นมิตรและไม่ได้เป็นภัย เพื่อทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายและไม่เครียดเกินไป สี่ คิดว่าทุกคนกำลังมองเราอยู่ มนุษย์มีแนวโน้มที่จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นจุดสนใจ Spotlight Effect ทำให้เรามักคิดว่าทุกคนกำลังมองหรือสังเกตเห็นข้อบกพร่องเล็กๆน้อยๆของเราแม้ในความจริงแล้วคนอื่นแทบไม่ได้สังเกตเลย ห้า การหาวติดต่อกัน การหาวเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำตามกันได้ง่าย ซึ่งนักวิจัยเชื่อว่ามันเป็นผลจากการทำงานของ Mirror Neurons หรือเซลล์สมองที่เลียนแบบพฤติกรรมของคนรอบตัว หก อย่ากดปุ่ม หรือทำลายสิ่งของที่ห้ามกดห้ามทำลาย สมองของเราชอบความท้าทาย และเมื่อเห็นป้ายที่เขียนว่า ห้ามกด หรือ ห้ามทำลาย เราจะรู้สึกอยากทำมันขึ้นมาเพื่อทดลองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเป็นผลมาจากการตื่นเต้นของฮอร์โมนอะดรีนาลีน เจ็ด การเชื่อในลางสังหรณ์หรือความรู้สึกแรก มีการวิจัยพบว่าลางสังหรณ์หรือ gut feeling เป็นกลไกที่สมองใช้เพื่อตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ในสถานการณ์ฉุกเฉินมันไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญแต่เป็นการใช้ข้อมูลที่สมองเก็บรวบรวมจากประสบการณ์ที่ผ่านมา แปด การที่ภาพเกมซ้ำๆปรากฏในจิตใจหลังเล่นเกม หลายคนเคยมีประสบการณ์เห็นบล็อกของเกมในหัวแม้เลิกเล่นแล้ว หรืออาจจะเห็นภาพอื่นๆ ซ้ำๆ จากกิจกรรมที่ทำซ้ำๆจนสมองยังคงเก็บข้อมูลเหล่านั้นไว้อยู่ เก้า แปลกใจเมื่อเจอคนที่คล้ายเรา มนุษย์มักรู้สึกถึงความแปลกใจ หรือความรู้สึกพิเศษ เมื่อเห็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายตนเอง เนื่องจากสมองของเราสนใจและจำภาพตัวเราเองได้ดีและการเจอใครที่คล้ายเราเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ สิบ มองว่าคนกลุ่มใหญ่ดูดีขึ้นเมื่ออยู่รวมกัน พฤติกรรมนี้คือการที่สมองของเรารับรู้ว่าคนในกลุ่มมีความน่าสนใจ หรือมีความดึงดูดมากขึ้น เมื่ออยู่ในกลุ่มใหญ่ เพราะสมองของเราประมวลผลค่อนอย่างรวดเร็ว และรวมกันเป็นภาพรวมแทนที่จะพิจารณารายละเอียดของแต่ละคน และนี่ก็คือ สิบ เรื่องจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของมนุษย์ที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ หวังว่าคุณจะสนุกและได้อะไรใหม่ๆ กลับไปนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ถ้าคุณมีความคิดเห็น หรือประสบการณ์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมแปลกๆของมนุษย์ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเราอยากฟังความคิดของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสาร และเนื้อหาสนุกๆในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ